อ่าสวัสดีครับ วันนี้ก็ปิดการขายนะครับ เจ้าฮิโนโมโต้ อ่าจัดส่งลูกค้าจังหวัดราชบุรีครับ นี่ครับจัดส่งโดยน้าสทแดนชัยนะครับ เจ้าเก่าเจ้าประจำ นี่ครับเอาขึ้นเนิน แรงเครื่องดีครับ นี่เลย เอาขึ้นได้แบบสบายๆนะครับ แม่อันนี้สวยจริงๆนะราคาไม่แพงนะครับ ในรถราคานี้ได้ รถพร้อมใช้นี่ก็โอเคแล้วนะครับ แล้วก็ได้รถสวย เปลี่ยนแบตแบตเตอรี่ไปให้ใหม่ ข้างในเขามองไม่ค่อยเห็นนะครับ นี่โอ้โหฮิโนโมโต้สองสูบยอดนิยมครับ ตัดหญ้าทำสวนทำไร่โอ้สบายเลย นะครับอ่าวันนี้นะครับจัดส่งนะครับรถสวยนะครับผูกมัดรัดตึงเรียบร้อยนะครับ เดินทาง เช้ามืดนะครับ ก็น่าจะถึงมือลูกค้า อ่าประมาณ เจ็ดแปดโมงเช้านะครับ จะส่งรถสวยครับ ขอบคุณ ลูกค้าที่มั่นใจครับอุดหนุนกันนะครับวันนี้ก็ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ